สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับแบกิวและตอนนี้เรากำลังอยู่ในป่าฝนเขตร้อน วันนี้เรามาตามหาวัตถุดิบ ชนิดหนึ่ง โอ้นั่นยังไงล่ะผมเจอมันแล้วระวังนะครับทุกคนยิง ยิงอีกปุ้มวู้ตายแล้วนะครับ ไปเร็วเราไปดูใกล้ๆกันนะครับว่ามันเป็นยังไง โอ้ ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้ากินน้ำข้าวกับหัวปลาทูวันนี้ได้กินไก่แล้วน้องนีโม่ ได้แล้วนะครับ2ตัว ก็วันนี้เราก็จะไปฝากน้องนีโม่อันดับต่อมานะนีโม่เราก็จะเอาไก่มาแล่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 แล้วก็ใส่ลงไปนะนีโม่ บรรจงละเมียดละไม ตัด มีดเข้ามือไม่ใช่ละ หั่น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 ให้เยอะอุ้ยกองตกตะเถน หั่นกระดูกเลยไปต้มน้ำซุปกันนะทุกคน ต่อมานีโม่แล้วก็จะเปิดไฟแก๊สนะไม่ใช่เปิดไฟข้างบนเปิดสิแล้วก็ต่อมาแล้วก็จะใส่น้ำลงไป เกือบหมดขวดลิตรก็หมดขวดลิตรเลยแหละใส่ไป ใส่ลงไปเลยระวังหกด้วยแหละทุกคน นีโม่ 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 นีโม่ไปไหนมาดูแล้ว ต่อมานะนีโม่เราก็จะตั้งทิ้งไว้ให้น้ำเดือดแล้วก็ใส่คนอร์ลงไปก่อนประมาณครึ่งก้อนถ้าชอบเค็มก็ใส่ลงไปนีโม่ชอบเค็มไหม
นีโม่ไม่ชอบกินเค็ม
โอเคกินมากเป็นไตนะไม่ดีนะนีโม่โอเคต่อมาเราก็ใส่กระดูกลงไปก่อนเลยเพื่อทำเป็นน้ำซุป อันแสนอร่อยโอเคต่อมานะนีโม่ตอนน้ำใกล้เดือดเราก็จะใส่ไก่ลงไปให้หมดเลยฮ่าฮ่าใส่ลงไปเลย โอเค โอเคดีมาก นีโม่ ต่อมาช่วยหยิบมันนั้นสิโอเค วางไว้ก่อนตรงนี้แล้วก็ขึ้นช่ายแล้วก็หอม ถามว่าทำไมไม่ใส่ผักชีผักชีก็มีแหละนั่นอยู่ในนั้นไปแล้วรวมสับรวมกันก็แล้วกัน ต่อมานะนีโม่จำไว้ให้ช้อนฟองออกถ้าไม่ช้อนฟองออกหน้ามันก็อาจจะดำนั่นแหละมันเป็นไขมันที่ออกมาจากไก่แหละนีโม่ไม่ต้องตกใจมันไม่ใช่อย่างอื่น โอเคต่อมานะนีโม่แล้วก็จะเอาเกลือใส่ลงไปเลยโอเคนีโม่ดีมาก ต่อมาใส่น้ำตาลกรวดลงไปนิดนึงนะนีโม่ เพื่อความหวานและความอูมามิ ต่อมาพริกไทยป่นใส่ลงไปถามว่าทำไมไม่ใช่พริกไทยเม็ดพริกไทยเม็ดทำไมไม่ใช่พริกไทยป่นอ๋อ เพราะว่าชอบทรมานเด็กยังไงล่ะฮีฮีฮีโอเคต่อมาก็ช้อนฟองออกนิดนึงนะนีโม่ต่อมาไปนีโม่ไปช่วยซอยผักหน่อย
คุยใช้แต่งานเด็กไหนเอ้ย
พูดไม่พอเลยนีโม่เดี๋ยวก็ส่งลงไปอยู่ในนรกกับแม่มึงเลยไปเลย ดีมากนีโม่ช่วยซอยไปแล้วก็ใส่ คนนิดนึงนะนี่เราใส่ไปนิดนึงแล้วค่อยใส่ไปทีหลัง ชิมน้ำสิ อร่อยดี ต่อมาแล้วก็จะเก็บไว้ สักนิดหนึ่งแล้วก็ตั้งจนกว่ามันจะเดือด ต่อมานะนีโม่พอเราตั้งทิ้งไว้แล้วเราก็จะเอาผักที่เราซอยทิ้งไว้ใส่ไว้ในนีโม่ใส่ไปเลยนีโม่ ดีมาก ค่อยๆใส่ลงไปอย่างละเมียดละไม สวยงาม โอเคนีโม่เราก็จะคนคนคนนิดนึง คนนิดนึงจับไว้ด้วยนะเดี๋ยวหกไม่ใช่อะไรอดแดก โอเค ใส่คนคนคน กลิ่นหอมใช้ได้แล้วนะนีโม่ได้กินไหม
ได้กินครับ
หอมฉุยเนาะนีโม่โอเค จะตั้งทิ้งไว้นิดนึง แล้วก็ รอรอรอฉันรอเธออยู่
โอ้ยร้องอะไรวะเนี่ยโอ้ยหูจะแตกวะ
แต่ไม่รู้เธออยู่หนใด ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์เมื่อไร ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์เมื่อไรนัดกันไว้ลิขสิทธิ์ไม่มา What the fuck โอเคนีโม่เอาไปเสิร์ฟให้คุณแม่เลยนี่ครับคุณแม่ หลอดซอสลงไปเลยเดี๋ยวผมราดให้นะครับคุณแม่ ชิมสักคำก่อนดีกว่าไม่น่าเป็นไรหรอกมั้งนีโม่ก็ไม่อยู่ ยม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  delicious ยมยมอร่อยดีนี่อีกคำแล้วกันงอม น้ำซุปหน่อยดีกว่าเขาไม่น่าจะรู้หรอกมั้ง ซด อร่อยดีนะเนี่ยใครทำมะเนี่ยโอ้โหอย่าให้รู้นะ งำ อร่อยนะเนี่ยยอมยอมโอ้ อะไรวะเนี่ย นีโม่นีโม่มึงใส่อะไรลงไป นีโม่
โฮโฮ น้องนีโม่อายุ4 ขวบฐานะยากจนพ่อเสียตั้งแต่เด็กคุณแม่เป็นอัมพาตทำบุญตักบาตรให้อาหารปลาอาฮ่าฆ่าแม่ ทำไมนีโม่ ทำไมนีโม่ต้องทำบาปด้วยคุณแม่ทำอะไรให้นีโม่ไม่พอใจเหรอ โอเคเต๋า40,000 แผลสำหรับไอเด็กฆ่าแม่
คุณแม่นีโม่ขยับไม่ได้นีโม่เลยเดินหาข้าวให้คุณแม่กิน แล้วก็มีลุงใจดีเอาข้าวมันไก่มาวางไว้ข้างทางให้นีโม่ได้เอาไปให้คุณแม่
และในข้าวมันไก่ก็มียาเบื่อ โชคดีที่ไอเด็กเฮียนี่โดยไม่รู้สึกผิดนะเต๋า แต่นีโม่ทำไปเพราะเขาหวังดีนะท่านนั่นไม่มีความหมาย
สวรรค์ตรวจดูบัญชีถ้าทำดีให้ไปสวรรค์
ทำชั่วแล้วยมว่าไง ก็คงลงไปนรกโลกันนะเซ่
หิวกระทะทองแดงเอาหอกแหลมแทงทุกวันทุกวัน
ไอ้ยายม